สวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจ O-zone นะครับ วันนี้นะครับจะมีไมค์ลอยคุณภาพดีราคาประหยัดมาแนะนำให้อีกแล้วนะครับ ก็ ไมค์ลอยชุดนี้นะครับ จะมีทั้งรุ่นไมค์ลอยคู่แล้วก็ไมค์ลอยเดี่ยวนะครับ คุณภาพถือว่าใช้ได้เลยครับเสียงดี อาจจะดีไม่เท่าตัวที่เราขายก่อนในนี้ที่ราคา 1,000 กว่าบาทนะครับ621แล้วก็628นะครับอันเนี้ยเสียงดีกว่าแต่อันนี้ ผมว่าเสียงดีคุ้มเงิน ถ้าเอาคุ้มเงินก็น่าจะอาจจะคุ้มกว่าด้วยครับเพราะว่ามันราคาถูกครับ เราแจ้งราคาเลยนะครับ รุ่น ไมค์ลอยคู่นะครับ ราคา800บาทเท่านั้นส่วนไมค์ลอยเดี่ยว ราคา600บาทเท่านั้นนะครับราคานี้เรียกว่าประหยัดมากแล้วก็ที่มัน แตกต่างกันก็คือมันสามารถ มีนี่ครับสามารถชาร์จแบตนี่ครับ Type C นะครับชาร์จได้ที่ตัว ไมค์ร้องนะครับแล้วก็ ไมค์ตัวที่ไมค์ถือนะครับ ตัวภาคส่งนะครับ นี่ครับภาคส่งก็มี Type C ชาร์จได้นะครับ มีถ่านแถมให้3ก้อนนะครับในรุ่น2ตัวนะครับแล้วก็มีสายชาร์จแถมให้ที่แปลงจากไมค์เล็กเป็นไมค์ใหญ่สำหรับเครื่องเสียงบางรุ่นที่ใช้แจ็คเล็กนะครับก็มีให้นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับต่างกันแค่ถ่านชาร์จแถมให้2ก้อนเท่านั้นเพราะไมค์ใช้ไมค์เดียวนะครับมันแค่ภาคส่งกับภาครับอย่างละก้อนนะครับ ไมค์ลอยคู่แถมให้3ก้อนนะครับก็ต่างกันตรงนี้ครับแต่ราคาก็ต่างกันอยู่200บาท ถ้าเอาความคุ้มก็ต่างกัน200ไมค์ลอยคู่ก็จะคุ้มกว่านะครับแต่บางคนว่า ไม่ได้ร้องอะไรมากมายพกพาง่ายตัวเดียวก็600บาทก็คุ้มค่านะครับแล้วคุณภาพเสียงลองฟังดูนะครับ นี่ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล1 2 3เช็คฮัลโหลทดสอบ
ผมว่าเสียงดีค่อนข้างดีเลยนะครับถือว่าคุ้มนะครับรอเอา ตัวส่งไปไว้ไกลนิดนึงกันมันหอนนะครับจะจี้ใกล้ๆจะหอนได้นะครับนี่ตัวที่2นะครับลองเทสนะครับ
เช็คเช็คฮัลโหลทดสอบฮัลโหล1 2 3เสียงคุณภาพถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ
นี่ครับเราก็ปรับแอคโคนิดหน่อยนะครับพอประมาณนะครับ ก็ ราคานี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างคุ้มราคาแล้วมันชาร์จได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test ดูว่ามันได้ไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราทำ เดินถอยหลังให้ดูนะครับ ว่าได้ไกลประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ นี่เราถือไมค์มาทั้งคู่นะครับ เครื่องเสียงอยู่หน้าประตูเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะ test เสียงให้ดูนะครับว่าได้ไกลประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก 10 เมตรได้ครับ 10 กว่าเมตร
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3เช็คฮัลโหล
ถือมา 2 ตัวนะครับ เราพูดทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ เราถอยไปอีกนะครับ นี่นะครับ
เช็คฮัลโหลฮัลโหล1 2เช็คฮัลโหล1 2 3ทดสอบ
นี่ครับ ถอยมาอีกนะครับ ยังดังยังรับได้อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ
เช็คฮัลโหลฮัลโหล1 2เช็คฮัลโหลทดสอบ
สรุปก็คือได้ไกลครับ ไกลพอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะก็สรุปนะครับไมโครโฟนชุดนี้นะครับ สามารถส่งสัญญาณได้ไกล 20-30 เมตรนะครับ เรียกว่าเพียงพอต่อการร้องคาราโอเกะภายในบ้าน หรือไม่ก็นอกบ้านได้เลยนะครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ ก็ที่เรากระพริบกระพริบอยู่เนี้ยเราทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้ดูนะครับให้เราใส่ถ่านชุดที่แถมมาให้นะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการชาร์จครับ เต็มมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ แต่ สำหรับคนที่ร้องเพลงเยอะนะครับ ต้องการ เอามีถ่านไว้สับเปลี่ยน หรือต้องการ แบตเตอรี่คุณภาพสูงนะครับ ก็ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับก็นี้นะครับ เป็นถ่าน 18650 นะครับเป็นถ่านชาร์จนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ นี่ครับเราเปรียบเทียบเป็นรุ่น 3,000 มิลลิแอมเต็มนะครับถ่านแท้นะครับถ่านที่แถมก็จะประมาณสัก1,000 มิลลิแอมไม่เกินนะเพราะว่ามันน้ำหนักมันเบานะครับถ่านแถมนะครับนี่ครับเราชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ28 กรัมนะครับนี่ถ่านเดิมนะครับเราดูถ่านที่เราขายนะครับ นี่ครับชั่งให้ดูนะครับ46 47 กรัมนะครับ ก็หนักกว่ากันเป็นเท่าตัวนะครับ เรียกว่า 3,000 มิลลิแอมเต็มนะครับ ก็จะใช้ได้มากกว่า 2-3 เท่าของถ่านเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้จะซื้อไปไว้เพิ่มก็ได้ หรือเอาแค่พอที่มีก็ลองได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลืมแจ้งนะครับรุ่นนี้ครับเป็นไมโครโฟนเป็นย่าน VHF นะครับที่เราขายตัวพันกว่าบาทจะเป็นย่าน U นะครับจะเป็นแบบกล่องแบบภาครับภาคส่งตัวใหญ่ หรือจะเป็นแบบพกพาก็จะเป็นย่าน U นะครับ ย่าน V นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ย่าน V ก็คือข้อเสียคือ มันภาครับมันจะได้สั้นกว่าย่าน U นะครับ แต่ข้อดีคือมันไม่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับ คือลองบ้านใครบ้านมันครับ ไม่ส่งสัญญาณไปกวนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ คุณภาพดีเสียงดีก็โอเคแล้วนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ